วันนี้อยากจะมาเชิญชวนพ่อค้าแม่ค้า ชาวไร่ชาวนาชาวสวน คนที่ประกอบอาชีพอิสระนักเรียนนักศึกษา คนที่ไม่มีบำเหน็จบำนาญหรือว่าสวัสดิการใดๆจากภาครัฐ มาออมเงินเก็บไว้ใช้ในยามเกษียณกันค่ะ กับกองทุนการออมแห่งชาตินะคะ หรือว่ากอช ซึ่งก็จะตอบโจทย์ให้กับแรงงานนอกระบบ ผู้สนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกต้องมีอายุระหว่าง 15-60 ปีค่ะ ไม่มีสวัสดิการบำนาญหรือสวัสดิการใดๆจากรัฐ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นั่นก็คือผู้ประกอบอาชีพอิสระ พ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนา รวมไปถึงน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษากันด้วยค่ะ โดยในการเป็นสมาชิกนั้นก็สามารถส่งเงินสะสมเพื่อเป็นเงินออมเอาไว้ใช้หลังอายุ 60 ปีได้ โดยส่งเงินออมเป็นรายเดือน เริ่มออมขั้นต่ำ 50 บาทต่อครั้งนะคะ สูงสุดก็ประมาณ 30,000 บาทต่อปีค่ะ แล้วก็ยังได้รับสวัสดิการเป็นเงินสมทบจากรัฐบาลเพิ่มอีกด้วย ซึ่งสูงสุดถึง 100% ตามช่วงอายุค่ะ เรามาดูกันว่าช่วงอายุไหนกันบ้างนะคะ ช่วงอายุ 15-30 ปี รัฐจ่ายเงินสมทบให้ 50% ของเงินฝากสะสม แต่ว่าไม่เกินปีละ 1,800 บาทค่ะ ช่วงอายุ 31-50 ปี รัฐจ่ายเงินสมทบให้ 80% ของเงินฝากสะสม แต่ไม่เกินปีละ 1,800 บาท และช่วงอายุ 51-60 ปี รัฐจ่ายเงินสมทบให้ 100% ของเงินฝากสะสม แต่ไม่เกินปีละ 1,800 บาทค่ะ แล้วอายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะมารับเงินบำนาญรายเดือนจากกอช.เอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่ก็ต้องดูขั้นต่ำที่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการออมของเราด้วยนะคะ ส่วนดอกผลจากการลงทุนที่รัฐบาลค้ำประกันผลตอบแทนไม่ต่ำกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 12 เดือนของ 7 ธนาคารด้วยกัน และก็มีโอกาสได้รับบำนาญทุกเดือนตลอดชีวิตเลยค่ะ โดยสมาชิกกอช.ยังสามารถนำเงินออมในแต่ละปีไปลดหย่อนภาษีประจำปีได้ สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีค่ะ ก็ขอเชิญชวนประชาชนผู้สนใจนะคะ สมัครเป็นสมาชิกกอช.เพื่อมีเงินออมเอาไว้ใช้ระยะยาว โดยสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ www.nsf.or.th ค่ะ หรือจะที่แอปพลิเคชันกอช.หรือที่ LINE กอช.นะคะ @nsf.th ค่ะ นับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการออมค่ะ ที่จะช่วยกันสร้างคุณภาพชีวิตหลังเกษียณของคนไทย ให้มีคุณภาพชีวิตที่เท่าเทียมกันในทุกกลุ่มอาชีพค่ะ